กิจกรรมในวันแม่ครับที่ท่านผอ.เอาสมุดบันทึกความดีให้เด็กมอบให้เป็นของขวัญวันแม่ได้ด้วยใช่ไหมครับอยากให้ท่านผอ.อธิบายได้ไหมครับ
ค่ะสำหรับที่โรงเรียนราชวิถีของเรานะคะเดิมเด็กจะพูดเสียงไม่ค่อยดีนักแล้วก็ทั้งคุณครูเองด้วยแล้วก็ผู้ปกครองด้วยบางทีมาถึงโรงเรียนเขาก็เอาคำต่างๆที่เขาเคยใช้มาใช้ที่โรงเรียนในกิจกรรมวันแม่เนี่ยโรงเรียนเนี่ยกำหนดจากที่วัดเพราะวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจก็นัดหมายนะคะจวบกับเราได้โครงการนี้มาสมุดบันทึกความดีเนี่ยเล่มนี้ได้มาก่อนถึงวันแม่เราก็ได้มาแกะเช็คพอเราดูรายละเอียดเสร็จแล้วเราบอกว่าโอ้โหตัวนี้แหละที่จะไปเชื่อมความรักความผูกพันระหว่างครอบครัวนะคะคือบางคนไม่ได้แม่แต่เป็นคุณย่าคุณยายคุณครูก็วางแผนจะมีการประกาศให้หมู่บ้านคัดเลือกแม่ตัวอย่างเราก็เชิญมาพูดคุยว่าสิ่งที่คุณแม่ทำมีอะไรบ้างเขาดูแลลูกอย่างไรทำไมถึงได้เลือกจากชุมชนว่าเป็นแม่ตัวอย่างของเด็กๆแล้วเราก็จะมีพิธีมอบรางวัลแม่ตัวอย่างจากนั้นเราก็บอกเรามีเรื่องราวดีๆจะให้แม่กับลูกๆจะได้ดูแลซึ่งกันและกันก็จะมอบหนังสือเล่มนี้ให้ลูกมอบให้คุณแม่แล้วก็ร่วมกันทำกิจกรรม คนไหนที่ไม่เข้าใจคุณครูก็เข้าไปแนะทุกขั้นตอนเลยที่มีคนไหนทำได้ทำอะไรได้ทำก่อนเป็นของเด็กกับผู้ปกครองนะไม่ใช่ของลูกคนเดียวนะคะถ้าลูกทำความดีอะไรแม่ก็ต้องรับรู้รับทราบด้วยแล้วแม่ก็จะแชร์ภาพต่างๆเนี่ยมาว่าที่บ้านเขาทำอะไรอันนี้ที่โยงต่อไปนะคะแต่สิ่งสำคัญที่เราได้ทำกิจกรรมตรงนี้ทำยังไงให้เด็กรู้คุณค่าของตัวเองนั่นเองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิมแล้วก็รู้จักช่วยเหลือทางครอบครัวตรงนั้นคือสิ่งที่เราทำเนาะปีนี้เป็นปีแรกที่เราเข้ามาในโครงการตอนนี้กำลังดำเนินการผลที่เกิดที่เราเห็นชัดก็คือพฤติกรรมของเด็กอันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าโครงการตรงนี้เป็นโครงการที่ดีในการพัฒนาเด็กวันศุกร์ที่ผ่านมาจะมีวันแซนดนตาในพิธีแซนดนตานั้นเราจะต้องพูดในสิ่งที่เป็นมงคลสำคัญเราจะถือโอกาสบูรณาการเข้าไปในกิจกรรมที่เขาจะต้องมีกราบมีไหว้
ครับ ครับ ครับผม
รำลึกถึงบรรพบุรุษนะคะนี่ในเรื่องของวาจาสุภาพแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มปรับเปลี่ยนแล้ววิธีการพูดจะพูดกับลูกอย่างไรใช้เสียงนิ่มลงอ่อนลงใช้ภาษาที่เหมาะสมกับเด็กๆเพราะว่าเขาจะต้องรับคำเหล่านี้ไปใช้ต่อเด็กก็พูดกับคุณครูก็มีหางเสียงเดิมไม่มีที่บ้านมายังไงก็เอาเลยเต็มที่โดยที่เด็กไม่รู้ความหมายคำบางคำเด็กไม่รู้หรอกว่าพูดกับคุณครูแล้วความหมายเป็นคำที่ไม่สุภาพเขาก็เปลี่ยนเด็กก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นในโรงเรียนเราจากคำที่เคยด่าเคยเสียงดังก็จะรู้สึกเขาเปลี่ยนเป็นใช้วาจาที่ไพเราะเวลามาพูดคุณครูก็คุณครูครับคุณครูขาเด็กก็ มีความมั่นใจขึ้นเวลาให้มาพูดต่อหน้าหรือพูดหลายๆคนเขาก็จะมั่นใจขึ้นสามารถใช้วาจาใช้น้ำเสียงใช้คำพูดที่เหมาะสมมากขึ้นนะคะ
ประทับใจประเพณีที่ว่าเอามาผสมผสานกับกิจวัตรข้อวาจาดีมีสุภาษิต
ใช่ค่ะ
โอ้อยากได้ ถ้าท่านผอ.บันทึกออกมาให้เป็นของพื้นบ้าน
ค่ะ
จะเป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนมากเลย
ค่ะค่ะ
สอดแทรกวิธีการที่โน้มน้าวให้เด็กพูดดีมีวาจาสุภาษิตเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นนวัตกรรมได้เลยนะคะ <laughs> ค่ะคุณครูเตือนใจเล่าบรรยากาศสนุกและซึ้งใจให้ฟังบ้างค่ะ
นำเสนอเรื่องของการอธิบายบรรยายหน้าห้องแล้วก็การแสดงความคิดเห็นนะคะ เรื่องวาจาสุภาษิตนิดนึงค่ะ
วาจาสุภาษิต
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสรัญญาสุขสร้อย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1วันนี้ฉันจะมาพูดเรื่องมีวาจาสุภาษิต ความประทับใจของฉันที่ได้พูดมีวาจาสุภาษิต ฉันได้เข้าสังคมได้ง่าย มีเพื่อนพี่ๆน้องๆเยอะ และผู้หลักผู้ใหญ่ชม เพราะว่าฉันพูดจาไพเราะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิภาวรรณจารุสมภพกุล ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1หลังจากที่ฉันได้ทดลองใช้วาจาสุภาษิต ความประทับใจของฉันก็คือทำให้มีเพื่อนๆพี่ๆรอบข้างเยอะขึ้น ไม่เกิดความทะเลาะวิวาทกัน และไม่เกิดความเกลียดชังกัน ขอบคุณค่ะ
โอเค
บูรณาการภาษาไทยได้ด้วย
<laughs> เห็นบอกมีตรงนั้นมันมีตัวอย่างที่นักเรียนเขียนด้วยใช่ไหมครับครูเตือนใจ
ใช่ค่ะ เป็นสมุดบันทึกค่ะว่าในสัปดาห์ที่10นั้นน่ะนักเรียนเนี่ยบอกว่าชอบให้ครูชมค่ะ แล้วก็ถ้าเราชมแล้วเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นเราก็ควรจะชมบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าการพูดดีเนี่ยทำให้มีผู้คนเอ็นดูเขาก็บันทึกไว้นะคะเขาบอกว่ามีเพื่อนเยอะขึ้น
อืม
มีคนรักนะคะ ไม่ทะเลาะวิวาทค่ะ นี่ค่ะเป็นกิจกรรมที่ทำเสริมเข้ามาในเรื่องของวาจาสุภาษิตค่ะ
คำเสริมหมายความว่าให้เด็กทำเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ
ทำเดี่ยวค่ะ
อ๋อทำเดี่ยวเลยเหรอโอ้โห
ค่ะ
ทำเป็นคล้ายๆ mind map ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่เป็น mind map ค่ะ
ลายมือก็สวยด้วยนะเนี่ย
ต่อไปก็นำไปใช้ค่ะ โดยการที่เขียนเชิญชวนผู้ปกครองลดละเลิกเหล้าช่วงเข้าพรรษาค่ะ
อืม
ก็เป็นจดหมายค่ะ ให้นักเรียนเขียนบอกว่าเนี่ยไม่อยากให้พ่อกับแม่หรือใครในครอบครัวดื่มเหล้านะ ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยอยากให้รักษาสุขภาพนะคะแล้วก็อยู่ไปนานๆ เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานนะคะ แล้วก็เด็กก็จะส่งรูปภาพให้เราด้วยนะคะ ว่าส่งให้พ่อแล้วนะ แล้วก็มีลายเซ็นกลับมาด้วย ผู้ปกครองบอกว่าบางทีก็เลิกไม่ได้ค่ะ แต่ก็บอกเด็กๆไปว่า ลูกพูดกับผู้ปกครองพ่อกับแม่ลูกบ่อยๆนะเดี๋ยวท่านก็จะเข้าใจลูกเองอะว่าลูกเนี่ยต้องการให้ท่านเลิกจริงๆถ้าพูดครั้งเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ท่านจะเลิกค่ะ
ฟังทั้งสองโรงเรียนแล้วอิ่มอกอิ่มใจจังเลยนะคะคุณนิพันธ์
ใช่เลยครับผม
รู้ มาคงไม่ได้สบายอ่ะเราได้ชื่นชมตรงผลงานที่สำเร็จแล้ว
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นทั้งสองท่านก็คงเคี่ยวเข็ญนักเรียน
โอ้โห
ฝึกหัด
โอ้โห
เหน็ดเหนื่อย
ต้องเช็คว่าโอ้โหครับ
เด็กทุกคนคือของชาติ อันนี้คือหัวใจของเราเลย เพราะว่าถ้าเด็กดีครอบครัวดีสังคมดีประเทศชาติก็สามารถดำรงอยู่ได้ อันนี้คือหัวใจของเรา อันที่สองก็คือเด็กรอบบ้านเราเนี่ยช่วงนี้มีปัญหา ผู้ปกครองเด็กไม่ได้อยู่ดูแลเด็กจริงๆ หาเช้ากินค่ำอันนี้คือสภาพทั่วไปฝากความหวังไว้กับครูเช้ามาโรงเรียน บางทีอาหารเช้าก็ไม่มีนะคะ คุณครูต้องหาให้ เพราะฉะนั้นหนึ่งเราสร้างสุขภาพ สองสร้างจิตสำนึกความเป็นคนดีให้กับเขา เรามุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์เด็กในปกครองของเราในโรงเรียนในชุมชนของเราค่ะ
คือถ้าสุขภาพไม่ดีอ่ะจะไปทำความดีมันก็ยังไงยังไงอยู่มันเนื่องจากความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจของเราอะครับฉะนั้นน่ะสิ่งที่สำคัญก็คือเราก็ต้องดูบริบทของสถานศึกษาเราก่อนดูบริบทของเด็กเราก่อนว่าขอให้เด็กเราอิ่มก่อนพอเด็กเราอิ่มแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญเขาจะมีความสุขแล้วก็จะมีความ
ใช่
alert ในการทำความดีแล้วก็ ซึมซับแล้วก็รองรับ สิ่งที่เราจะถ่ายทอดให้เขาจนทำให้เขาเนี่ยครับเป็นคนดีได้นะครับองค์คาพยพทั้งหมดก็ต้องมีส่วนร่วมในการร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาไม่ใช่จะฝากความหวังไว้ที่ครูอย่างเดียวแต่ครูครับต้องเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะไม่สื่อสารให้กับคนในสังคมรู้ว่าเขาจะต้องพัฒนา
ค่ะก็ฝากเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะคุณธรรมน้อมนำใจให้สติได้ตรองตรีปฏิบัติจัดพื้นฐานเป็นแบบอย่างสร้างคนและผลงานทั้งสืบสานตระหนักเอกลักษณ์ไทยค่ะ
โอเคครับ